สวัสดีจ้าพี่น้องจ้านี่แม่กับสิพาไป เบิ่งเห็ดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่า สิมีเห็ดบ่เนาะเฮาสิไปเบิ่งกัน ก็หม่องเก่าเฮาล่ะค่ะพี่น้องพุ่นละเนาะ ฮักจักสิมีหรือบ่มีเนาะจักสิได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังขอให้ได้ไปเบิ่งเนาะแม่ก็ มื้อนี้แม่อยู่บ้านสวน ตรงนี้ก็คือเป็นคลองพี่น้องข้างคลองเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องจ้าไป จ้ะพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิมของแม่ล่ะจ้ะแม่ก็หา แถวหม่องนี่ประจำประจำเนาะมีหม่องเดียวพี่น้อง เบิ่งดอกอัญชัน บ่แม่เอามาปลูกอยู่หน้าบ้านแม่น้อยเดียวบัดที่นี่เพิ่นล่ะ อัน ขึ้นทั่วเลยเนาะบัดที่นี่ เบิ่งจอมปลวกจอมนี่ก่อนเด้อพี่น้อง จอมปลวกจอมนี่มันเคยมีเคยออกเนาะจักว่า เจ้าสิออกบ่เนาะเบิ่งกันดีๆ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย แต่มันมีเห็ดอันต้นไม้ออกอยู่แต่มันเห็ดหยังก็จักละ เนาะ เบิ่งดู มันเคยออกค่ะพี่น้องค่ะมันเคยมีมันก็อาจจะต้องมีแต่ว่าจักสิออกย่ำใดเนาะ ลังหาเขาเจ้าออกแล้ว เฮาบ่พอก็มีเนาะพี่น้อง แม่บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ เบิ่งบ่มีพี่น้อง เนาะบ่มีเดี๋ยวเฮาไปพูนเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปพูนเลยไป พี่น้องเห็นร่างผึ่งบ่พี่น้องพี่น้อง ผึ่งใหญ่พี่น้อง น้องเห็นบ่ ธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย เขาคือสิมาเพิ่งมา ผึ่งจะมา อยู่หื้อใดจักล่ะเพราะว่า ห้างยังบ่นูนบ่หยังเลยยังบ่ทันมีน้ำหัวน้ำง่วนเนาะพี่น้อง เบิ่งห้างนกพี่น้อง บ้านแม่นะ ห้างนกกระจาบหลายพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะพี่น้อง พี่น้องมันเฮ็ดหยังพี่น้อง น้อง โอ้ยยุ่งหลายอีหลี เนี่ยพี่น้องจักเฮ็ดหยังกินบ่ได้ดอกติทา พี่ น้องว่า เฮ็ดหยังบุเริ่มสิออกแล้วเนาะ แต่แม่ก็ เฮ็ดนะถ้าแม่บ่เคยกินแม่สิบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเผิงแม่ก็เพิ่งเคยกินมาที่นี่แม่ก็สิเอาแต่เฮ็ดเผิงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องพุ่นกันพี่น้องไป เบิ่งพี่น้องโอ้ยยุ่งหลายคักพี่น้อง เบิ่งดูมีบ่มีบ่ หกอีหลีพี่น้องว่ะโอ้ยหกหลาย เขามาตัดไอ้นั่นกันโอ้แม่พ่อแล้วเนาะดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ก็คือสิมีดอกนี่ดอกมีอีกบ่ พี่น้องจ้า พี่น้อง โอ้ย เบิ่งดู เออ โอ้ย พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้าหมานหมานหมานพี่น้อง เขาตะกร้าไป นี่ก็เป็น ป่าไผ่หิมคลองพี่น้อง บอกโอ้ยยุ่งหลายค่ะขนาด สิมีให้เฮาบอกพี่น้องว่า จะมีไหมเป็นหน่อไม้ขึ้นจีมเลย แต่แม่บ่เอาเด้อค่ะหน่อไม้เขาเนาะ ที่ตรงนี้มันมีเจ้าของพี่น้อง เดี๋ยวเฮาหาเห็ดอย่างเดียวพี่น้อง ไปเบิ่งดู นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดโคนบ่ น่าสิแม่นน่ะเนาะเพราะว่า เป็นเห็ดปวกเนาะ พี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง เพีย มันแม่นบ่ล่ะ แม่ก็แฮงบ่เก่งเรื่องเห็ดนะพี่น้อง แต่ก็ห้อยกินห้อยหยังพุ่นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง แต่เนื้อเพิ่นก็นั่นแหละล่ะ ฝังไว้นี่แหละพี่น้อง ฝังไว้คือเก่าเนาะเพราะว่า จักแม่นบ่แม่น <laughs> เฮ้ย ไปเบิ่งอีกดู มีบ่ เพราะว่าเห็ดโคนนี่แม่จะ ค่อนข้างมันจะหอมเนาะ นั่นขาวๆนั่นเห็ดหยังก็จักละบ่เอาดอกน้อยๆขาวๆจังซั่น พี่น้อง แม่นบ่เนี่ย โอ้ยแม่นบ่พี่น้อง โอ้ว้าวว้าวว้าว น่าสิแม่นเนาะ เออ พี่น้อง สรุปแล้ว แม่ก็ได้ดอกเดียวทนๆคือเก่าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดกิน เอามา ลวก แกงใส่หน่อไม้บ่ร่วมๆกันบ่ <laughs> เฮ้ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะหายากหาซ่าหาทองคำปะตัวเนี่ยหน่อไม้ไอหาเห็ด <laughs> บ้านแม่ หายากอีหลีพี่น้อง โอ้ยตายตายตายคือบันเพิ่นน่ะลงไปข้าวเดียวข้างทางก็โอ้ยบ่อึดกินเนาะ เอาโอเค คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ